เผยข้อสงสัยทำไมเกมหยุดกระทันหัน การแข่งขันพรีเมียร์ลีกคืนวันศุกร์ที่แอนฟิลด์ระหว่าง Liverpool และ Bournemouth ต้องหยุดชั่วคราวในครึ่งแรก หลัง AntoineSemenyo กองหน้า AFC Bournemouth ถูกแฟนบอลคนหนึ่งเหยียดผิว ไม่มีที่ยืนสำหรับการเหยียดผิว เซเมนโยโพสต์ในโซเชียลมีเดีย คืนที่แอนฟิลด์จะอยู่กับผมตลอดไป ไม่ใช่เพราะคำพูดของใครคนหนึ่ง แต่เพราะครอบครัวฟุตบอลทั้งหมดที่ยืนหยัดร่วมกัน ถึงเพื่อนร่วมทีม at AFC Bournemouth ที่อยู่เคียงข้างผม ถึงนักเตะและแฟนบอล at Liverpool FC ที่แสดงตัวตนที่แท้จริง ถึงเจ้าหน้าที่ at Premier League ที่จัดการอย่างมืออาชีพ ขอบคุณครับเวอร์จิลฟานไดค์กล่าวสนับสนุนว่าเราต้องเผชิญกับมันในตอนนี้ ผมอยู่เพื่ออองทวนเสมอ สโมสรเองก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่ เรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้น ตำรวจเมอร์ซี่ไซด์ควบคุมตัวชายวัย 47 ปีที่ก่อเหตุ และยืนยันจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด เหตุการณ์นี้ตอกย้ำว่า ฟุตบอลต้องไม่มีที่ยืนให้กับการเหยียดผิว ทุกเสียงสนับสนุนจากโลกฟุตบอล ช่วยสร้างความแข็งแรงและความหวังให้ผู้เล่นอย่างเซเมนโย